ก็เหมือนแบบมีคนเข้าไปเขียนว่าพี่หนุ่มเป็นแกนนำของเพจแอนตี้เจมส์จิ
ไม่พี่ยืนยันเลยนะครับว่าพี่ยืนยันตรงนี้เลยว่าพี่ไม่ใช่แกนนำของกลุ่มแอนตี้เจมส์จิคือพี่รักนุ้ยเพราะนุ้ยเป็นน้องสาวในวงการเหมือนกันเจมส์ก็คือเด็กผู้ชายคนหนึ่งที่พี่รักเหมือนกันพี่จะมาเกลียดเจมส์เรื่องอะไรมันไม่ใช่เรื่องขอยืนยันนะครับว่าพี่ไม่ใช่ตัวแกนนำอะไรไม่ใช่นะฮะ
ค่ะ ค่ะ อืม
ดูท่าทางว่าจะยังไม่จบง่ายๆจากกรณีที่หนุ่ม กรรชัยลุกขึ้นมาโพสต์ภาพนุ่งบ็อกเซอร์ถ่ายภาพร่วมกับสาวนุ้ยสุจิราหลายๆคนก็มองว่าเป็นการล้อเลียนหนุ่มเจมส์จิหรือเปล่าจนมีกระแสวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักงานนี้เจอตัวหนุ่ม กรรชัยทั้งทีเลยต้องไม่ขอเคลียร์กันสักหน่อยค่ะ
คือตัวพี่เองอ่ะที่ทำไปในวันนั้นน่ะคือพี่รู้สึกว่าพอดีพี่อยู่กับนุ้ยในวันนั้น
อืม
แล้วตัวนุ้ยเองเนี่ยเขาก็เศร้า
อืม
พี่เห็นแล้วพี่รู้สึกว่าเฮ้ยนุ้ยเป็นอะไรอะไรอย่างเงี้ยแบบทำไมถึงเป็นแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยแล้วบังเอิญว่ามีข่าวออกพอดีก็เลยรู้ว่าอ๋อเรื่องมันคืออย่างนี้เหรอไม่เป็นไรนุ้ยเดี๋ยวมาถ่ายรูปกับพี่ก็
อือหือ
เลยชวน ขำๆก็เลยชวนพี่หนุ่มกำลัง
แต่มันมีประโยคที่บอกว่าเดี๋ยวพี่หนุ่มจะไหว้น้องเองอะไรอย่างเงี้ย
ผมไม่ได้บอกว่าผมจะไหว้น้องเจมส์
อืม
ผมแค่บอกว่าฝากถึงแฟนคลับนะครับว่าผมมาเป็นรุ่นพี่ของน้องเจมส์ไอการที่แซวกันแบบนี้เนี่ยในรุ่นพี่รุ่นน้องในวงการมันมีอยู่แล้วถ้าเกิดวันหนึ่งมีรุ่นพี่คนอื่นไปแซวเจมส์แบบนี้อีก
อือหือ อืม อืม อือหือ
แล้วแฟนคลับออกมาปกป้องแบบนี้อีกออกมาต่อว่าต่อขานคนที่ไปแซวรุ่นพี่คนที่ไปแซวอีกแล้วต่อไปจะมีใครกล้าจับเจมส์จิอีกถูกไหมฮะผมก็ระบายนะฮะว่า
อืม
ขอเถอะครับว่าอย่าให้พวกผมซึ่งเป็นรุ่นพี่เนี่ย
อืม
รู้สึกเลยนะครับว่าต่อไปถ้าเจอน้องเจมส์ที่ไหนผมต้องยกมือไหว้น้องเจมส์
อืม
อยากให้แฟนคลับเปิดใจคือต้องยอมรับบ้างนะฮะอย่างที่ป้าแจ๋วพี่มาถูกต้องแล้วว่า ถ้าเกิดมีอะไรเนี่ยมันก็ต้องพูดกันไปตามเรื่องตามราวนะ
ยังไงก็ขอให้จบกันสักทีนะคะ สามัคคีเป็นพี่น้องกันไว้ดีกว่าค่ะ